สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้เจอกันวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มีใครรวยกันบ้างไหมคะ วันนี้ใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพถึงบ้านโดยปลอดภัยกันทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศที่โรงเรียนบ้านนาชมดอนกลางวิทยากันนะคะ น้องแอมน่ารักมากๆ เอฟ ซี แฟนคลับก็มาขอถ่ายรูปกันอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วเราก็ไปฟังน้องแอมเมาส์มอยกันเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ไลฟ์สดของน้องแอม
จังอีหลีเดอร์
ขอขอบคุณคลิปไลฟ์สดจาก
ซอเขียนคิวรุดมือไหมวะค่ะตีนรุดนะคะตอนนี้
Facebook แอ้มชลธิชานะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามน้องแอมนะคะ
ให้หนูเล่นตานิดหน่อยนะ
สามารถไปกดติดตามได้ที่ Facebook
อำเภออะไรอุบลนาเยียค่ะ
แอ้มชลธิชานะคะเป็นภาษาไทยเนาะ
แม่นอยู่บอกค่ะ
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม
อำเภอหรือว่ามันเป็นหมู่บ้าน
ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ
อำเภอนาเยีย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ
แม่ค่ะว่า จูจีกัน ขอมาลำนะจ้าพี่เบลว่า บอกว่าอย่าขอมาลำ หนูหนูลองว่าเป็นค่ะ ลองเป็นแต่เพลงไทย ลองเป็นแต่เพลงสตริงเนาะพี่เบล ลองมาเป็นนักหมอลำลองจังใดโอ้ย หน้าตาออกสีแบบ เกาหลีสิมาลองหมอลำออกไปทั่วที <laughs> เราเล่นนะคะ อืม คือน่ารักแท้ขอบคุณค่ะ อ๋อ ที่พี่บอยพนมไพรนะแม่บอยพนมไพรนี่ก็แสดงว่าเราเป็นคนร้อยเอ็ดที่สุดนะ กำลังหูได้นี่เขาก็คิดว่าเป็นซื้อแล้วแม่พี่บอยพนมไพรนะคือว่าเราซื้อพนมไพร <laughs> อ๋อแสดงว่าเราเป็นคนร้อยเอ็ดแน่นอนค่ะ เหมือนพี่เบิ้ลปทุมราช แอมอำนาจเจริญ
แอมตนุมาน
แอมซานุมานนะคะเลิศค่ะ ฟังเพลงแอมทุกเพลงขอบคุณค่ะสวยตลอดว่าสอนสวยสู้มือตื่นสวยนะคะประธานโรงเรียนมือใดก็ได้ หนูน่ะอยากลองแห้งๆได้ทุกคนค่ะซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้หนูแน่หนูสิเอาไปลองแฟนเก่าสารคามน่ะ เพื่อนขายเท่าใดก็ เอฟ ซี สิจ่ายให้ <laughs> น่ารักจ้าขอบคุณค่ะขนลูกก็สั่นปวดขี่บ่เธอ ปวดขี่บ่แม่หรือไผน่ะ ผู้เสียงพูดเพราะว่าสั่นเสียงแอมละคือรถถังนี่ค่ะอยากว่าหวานหวานคือเขาเจ้าแม่แบบเฮ้ยเธอเสียแบบว่าแบบ ตัวเองแบบน่ารักน่ารักแต่ว่าแบบเสียงแอมนี่เสียงไงแห้ง
เราจะได้รู้เรื่องว่าเข้ายังไง